สวัสดีจ้า วันนี้มาทำอาหารกลางวันก็คือตำส้มตำจ้ากินคู่กับหอมดอง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้าว่าเราวันนี้เราจะทำอะไรบ้างจ้าตอนนี้นะจ๊ะเราก็จะทำการเตรียมเส้นมะละกอแล้วก็เตรียมทำส้มตำก่อนเพื่อที่จะไปเพลจ้ะที่วัดมีพระอยู่สามรูปนะจ๊ะเราก็ถือโอกาสไปเพลพระในช่วงของกลางวันนะจ๊ะประมาณเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาแต่ตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่าแล้วเนาะอาหารเพลของเรานะจ๊ะก็จะมีส้มตำหนึ่งถุงจ้าแล้วก็ตีนไก่ทอดแล้วก็มีหอมที่เราดองไว้นะจ๊ะพร้อมทั้งนมเปรี้ยวเดี๋ยวจะให้ลุงมนนำใส่ตะกร้าเพลไปถวายพระที่วัดจ้าลุงมนก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเพลพระที่วัดนะจ๊ะก็อยู่ในหมู่บ้านไม่ไกลนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมอาหารเพื่อกินกลางวันของเรากันจ้ะอืม
อะไรนะ
แม่ดองผักแซ่บเลยเนี่ยแซ่บอ่ะขนาดยังไม่เป็นดีไปไหนอ่ะ
เนี่ยคือว่าปล่อยให้มันเป็นดีๆกัน
เพิ่งคืนเดี๋ยวมาอากาศมันเย็นไงตอนคืนอ่ะอืมอร่อยมากินข้าวแล้วกันนะจ้านี่ผักดองที่ดองไว้เนาะก็มารีวิวให้พี่น้องได้ดูจ้าว่ามันแซ่บนะจ้ากินข้าวได้อย่างหลายเลย <laughs> ไม่มีผอมจ้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะจ้าก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ติดตามรับชมทุกท่านจ้าขอให้ทุกท่านมีความสุขจ้าสวัสดีจ้า
หืมหยังมันเครือน้อยๆนะแล้วสองสามดี